สวัสดีครับก็พามาดูแบตอีกหนึ่งรุ่นของอัมโรอนนะครับตัวนี้จะเป็นอัมรอนไฮไลท์โปรดินแดนนะครับเป็นขั้วจมอ่าขั้วจมก็คือตรงขั้วเขาจะเว้าวนะครับทั้งบวกและลบนะครับอ่ารุ่นนี้จะเป็นดิน80หรือที่เรารู้จักกันในรุ่น l n 4ตัวนี้ของอัมรอนเนี่ยยังเป็นสีดําอยู่นะครับยังไม่เปลี่ยนเป็นสีเขียวบอดี้ของเขาอันนี้เป็นแผ่นท้ารุ่นรุ่นดั้งเดิมของอัมรอนเลยนะครับที่ที่ยังอยู่ในรุ่นนี้นนนะะคครรััับบามดูก อันนี้ลูกค้าซื้อแล้วก็เดี๋ยวผมจะทําการแพ็กกิ้งและส่งให้ลูกค้านะครับอันนี้ส่งไปจังหวัดนครศรีธรรมราชคือส่งลงใต้นะครับรุ่นนี้เนี่ยจะหาซื้อยากนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างจะสูงอยู่สี่พัน up สี่พันกว่าบาทเลยนะครับเพราะฉะนั้นร้านส่วนใหญ่จะไม่ได้สต็อกนะครับแต่ที่นี่นี่ก็สต็อกไว้นะครับแต่สต็อกไม่มากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อมาสต็อกเยอะๆเนี่ยมันจะค้างเก่าอยู่ในร้านนะครับอันนี้เป็นตัวบอดี้ของเขาในรุ่นน8 0 LNC อันนี้ทําเฉพาะขั่วแอลครับไปดู ข้างกล่องเขาก็จะเขียนว่าดิน80นะครับค่า c d ที่โรงงานแจ้งมาเนี่ย700 730 c d นะครับแล้วก็มีค่า RC อยู่143ม i n ินะครับตัวนี้นี้เป็นกล่องของเขานะครับบอดี้จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราลองมาวัดค่า c d ดูอีกครั้งหลังจากที่ไม่ค่อยได้วัดมานานนะครับดูว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ยค่า c d จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนี่ฝาครอบควบบวกเราถอดออกเนาะแล้วก็ควลบเดี๋ยวผมจะใช้เครื่องวัดตัวนี้นะครับ ครื่องวัดตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องวัดที่ดีนะครับราคาไม่แพงนะครับแล้วก็วัดค่าได้ตรงมากๆนะครับเครื่องวัดมีหลายรุ่นนะครับบางรุ่นก็วัดค่าไม่ตรงนะครับบางรุ่นเนี่ยแต่ละเครื่องวัดไม่ตรงกันเลยนะครับหรือบางรุ่นซื้อมาเนี่ยเสียง่ายนะครับบางทีตัวเลขหายบ้างก็มีนะครับอ่ารุ่นนี้เนี่ยทุกเครื่องวัดค่าตรงราคาหลักร้อยเองนะครับตัวนี้ก็สังเกตดูส่วนใหญ่ผมจะแนะนําเพื่อนๆร้านแบต่ยใช้ตัวนี้กันนะครับอ่าไปดูวิธีการวัดเมื่อเราคลิปปุ๊บจะเห็นว์แบตเตอรี่ที่บรรทัดส อันนี้โรงงานชาร์จไฟเต็มมาแล้วโวลต์จะโชว์ที่12.73โวลต์น,นะครับจากนั้นก็เริ่มกดโอเคกดแบตเตอรี่เทสนะครับกดเลกูล่าฟันกด CCA นะครับตัวนี้โรงง,งานแจ้งมา730 c d a เดี๋ยวเราตั้ง730นะครับพอตั้งแล้วกดโอเคทีเพื่อเทสนะครับอันนี้ c d a สูงมากๆนะครับ1,110 11, c d a โวลต์12.73โวลต์ค่าความต้านต่ำมากๆนะครับ2.7มิลลิโอห์มอ่าอันนี้รีซอร์เรทัดล่าเป็นบูทแบตเตอรี่นะครับจะเห็นว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นแผ่นค้ารุ่นดั้งเดิมของมอมรอนเลยนะครับบอดี้ยังคงเป็นสีดําอยู่ซีดีสูงมากๆนะครับก็ถ้าเพื่อนๆต้องการใช้รุ่นนี้นะลองหาในพื้นที่ดูก่อนนะครับถ้าเกิดไม่ได้จริงๆเนี่ยติดต่อหาผมได้นะครับตัวนี้ผมส่งทางขนส่งส่งได้ทุกจังหวัดนะครับส่งถึงมือถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับตัวนี้ ขนส่งก็ไม่นานนะครับเดี๋ยวนี้ขนส่งเนี่ยกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยประมาณ1 2ถึงวันนะครับส่วนต่างจังหวัดต่างภาคเนี่ยประมาณ2-3วันนะครับขนส่งที่เราส่งอยู่ส่งประจํานะครับเขาจะรู้วิธีการขนขนย้ายแบตนะครับก็จะปลอดภัยกว่าขนส่งทั่วๆไปนะครับคลิปนี้เอามาฝากเพื่อนๆไว้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ดีของอมาอนนะครับอะมาลอนไฮไลท์โปรดิน80หรือ lnc นะครับรุ่นนี้รับประกันถึง2ปีนะครับขนาดแบตก็คือจะกว้าง17.5เซนความยาวแบตวามสูงเอ็ดเซนควนี้ อ่าเป็นรุ่น LNC ส่งเตี้ยนะครับอ่าก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวผมแพ็กกิ้งเสร็จก็จะเอามาให้เพื่อนดูนะครับว่าลักษณะการแพ็กกิ้งแบตรุ่นนี้แล้วส่งยังไงนะครับครับตะกี้ลูกตะกี้เราก็แพ็กกิ้งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็ไปส่งที่ขนส่งนะครับอ่าลักษณะการแพ็กก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับมีชื่อที่อยู่ลูกค้านะครับอันนี้มีสัญลักษณ์ว่าระวังของแตกนะครับตั้งขึ้นเพราะว่าข้างในเนี่ยมีมีพวกน้ำกรดอยู่นะครับถึงแม้เราจะเรียกแบตแห้งหรือแบตถึงแห้งข้างในมีนน้ะครับ ไม่ควรให้ขนส่งวางเอียงเพราะฉะนั้นต้องมีสัญ,ญลักษณ์นะครับติดไว้นะครับตัวนี้ระบุว่ามีของเหลวด้านในนะครับมีป้ายระวังแตกนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับอันนี้ก็พร้อมส่งให้ลูกค้านะครับก็ไม่นานนะครับกรุงเทพปริมณฑลหน,นึ่งถึงสองวันต่างจังหวัดต่างภาคเนี่ยจังหวัดที่อยู่ไกลๆประมาณ2อถึงสามวันนะครับก็คลิปนี้เอามาฝากไว้นะครับสําหรับอมา่อนไฮไลท์โปรดิน80 ตัวนี้ 85M แอมป์นะครับทำเฉพาะขั้ว L หรือที่เราเรียกว่า L n 4นะครับรุ่นของแบตน,นะครับก็สวัสดีครับ